พบคดีลึกลับเด็กหายตัวไปในป่าถึง 4 คน และทุกๆ คดีก็บ่งบอกว่าเด็กทั้ง 4 คนนั้นหายไปในป่าต้องห้าม ตำรวจได้ใช้เวลาหาในป่าถึง 7 วัน แต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลย มีเพียงรายงานจากเจ้าหน้าที่เท่านั้น พบสิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างสูงใหญ่ ลักษณะคล้ายคลึงกับกวาง และมันสามารถยืนสองขาได้ ก่อนที่สายจะตัดไป และผมต้องใช้ชีวิตในป่าแห่งนี้ 99 วัน เพื่อช่วยเด็กทั้ง 4 คนออกมา ไม่ใช่เพียงแค่ป่าเท่านั้นที่ผมต้องหนีตายเพื่อเอาชีวิตรอด เพราะว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายๆกวางในป่า และไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ เพราะว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกด้วยนั่นเอง และพวกนี้มันอาจจะไม่ได้มาเป็นมิตรก็ได้นะครับ และไม่ได้มีเพียงแค่นั้น เพราะมันจะมีลัทธิประหลาดที่คอยบูชาสัตว์ต่างๆ และกับดักที่พร้อมจะฉีกกระชากคุณเป็นชิ้นๆ และสัตว์ประหลาดต่างๆในป่าแห่งนี้ก็พร้อมจะฉีกกระชากคุณเช่นกัน มาดูกันว่าผมจะรอดหรือจะร่วง และผลสรุปจะเป็นยังไง ผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ขอต้อนรับสู่ 99 วันในป่าต้องห้าม
ให้เสียงภาษาไทยโดย Extra_CH
และสำหรับใครที่กำลังเหงาๆหรือว่ากำลังจะหาเพื่อนเล่นนะครับ ตอนนี้พวกผมได้เปิด community Discord เรียบร้อยแล้วนะครับ พวกคุณสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยหรือว่าหาเพื่อนเล่นใน Discord ได้เลยนะครับ บอกเลยว่ามีอีกหลายคนที่พร้อมจะต้อนรับพวกคุณอย่างอบอุ่น และไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ใน Discord ยังจัดกิจกรรมอีกมากมายกันด้วยนะครับ บอกเลยว่าโคตรสนุก และพวกคุณสามารถเข้าได้ด้วยการกดหน้าโปรไฟล์ผมแบบนี้เลยนะครับ แล้วกดตรงลิงก์อะไรได้เลยนะครับ จากนั้นให้กดคำว่า Discord อย่าลืมกันเข้ามาแจมกันเยอะๆนะครับ ผมรอทุกคนอยู่นะ หลังจากที่ผมตื่นมาในวันที่1นะครับ สิ่งแรกที่ผมทำเลยก็คือการเดินสำรวจไปรอบๆนะครับ และผมก็คิดว่าผมควรจะไปหาเสบียงมาเติมเพิ่มนะครับ ผมเริ่มจากการเก็บเสบียงที่หาได้รอบตัวก่อนนะครับ นั่นก็คือแครอทนั่นเอง แต่ปัญหาหลักในการเก็บเสบียงผมตอนนี้ก็คือถุงของผมมันเก็บได้เพียงแค่อันเท่านั้น ผมเลยว่าจะเอาอาหารไปเก็บที่แคมป์ก่อนนะครับ ผมได้แต่หวังว่าแครอท5หัวจะพอสำหรับ5คนนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ดูถึงตรงนี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ผมคนละทีด้วยนะครับ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้ผมทีเนี่ยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ และส่วนคลิปหน้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรกันแน่ครับไหนทุกคนลองคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ ผมได้ลืมทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเลยนี่สิ นั่นก็คือการตัดไม้หาฟืนนั่นเองเพราะหากว่าถ้าเกิดแคมป์เราไฟดับเราอาจจะเจออันตรายที่ไม่คาดฝันก็ได้นะครับ แถมการเติมไฟให้แคมป์เรานะครับมันยังเป็นการช่วยเปิด map ของเราอีกด้วยนะครับเว้ยเพิ่มมานิดเดียวเอง แต่ถ้าหากเราเติมไฟไม่พอนะครับ map เราก็จะตันแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนั่นคือตัดไม้ต่อไปนะครับ ผมหวังว่าขอให้คืนนี้ยังไม่มาถึงเร็วๆนะครับได้ไม้สักทีในสุด เก็บเลยเก็บเลย และสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับนั่นคือการไปหาอาหารเพื่อตุนเพิ่มนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะไม่กินผลไม้แล้วนะครับ เพราะว่าสิ่งต่อไปที่ผมจะกินก็คือเนื้อกระต่ายนั่นเอง ตอนนี้เหมือนผมจะได้เนื้อแล้วนะครับ ชื่อเนื้อมอลเซลนะครับ เก็บเก็บเก็บเหลืออันนึงเพื่อผมว่าผมเอาเนื้อไปเก็บก่อนดีกว่าเอ้ยตรงนั้นมีห้องน้ำดีกว่า เข้าไปดูดีกว่า หวังว่าจะไม่มี Skibidi Toilet โผล่มานะ โอเคเหมือนผมจะปลอดภัยจาก Skibidi แล้วนะครับ หวังว่าในเช้านี้ผมจะไม่เจออะไรแปลกๆนะครับ โอ้เหมือนห้องน้ำมันจะมี2ฝั่งนะครับ มีห้องน้ำชายด้วย ขอเข้าไปดูหน่อยดีกว่าอุ้ยมีกล่อง ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ โอ้ดูเหมือนผมจะได้ไฟฉายนะครับ เป็นไฟฉายเก่าซะด้วยหวังว่ามันจะใช้ได้นะ โอเคผมคิดว่าผมกลับบ้านมาเก็บของก่อนดีกว่านะครับโอเคน่าจะพอละอุ้ยตรงข้างหน้าเหมือนจะมีหลุมอะไรด้วยอ่ะ อ๋อหลุมศพดีกว่า ไม่น่ามีอะไรหรอก เปิดประตูไม่มีอะไร มีเศษเหล็กโลหะนะครับ ผมคิดว่าพวกเศษโลหะนี้น่าจะมีไว้ใช้ในการ craft ของนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนละกัน เก็บไว้หมดเลยนะ ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมออกไปหาของข้างหน้าต่อดีกว่านะครับ เฮ้ยด้านหน้านี่คืออะไรอ่ะเขียวๆด้วย เหมือนจะมีคนอยู่ด้วยนะตัวเขียวๆอะไรวะเนี่ยหน้าตาเหมือนเอเลี่ยนเลย แล้วก็คืออะไรวะเนี่ยกำลังเก็บกู้อยู่ ไม่รู้คือระเบิดเปล่าวะ เก็บไปก่อนละกัน ถ้าใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ ตอนนี้เหมือนฟ้าจะเริ่มมืดแล้วนะครับ น่าจะอันตราย เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่า ผมคิดว่าทางกลับบ้านน่าจะเป็นทางนี้นะครับ เพราะว่ามันมีรูปแคมป์ไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย ใช่ เหมือนจะเป็นทางนี้จริงด้วย กันผมวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ไม่รู้มันเป็นระเบิดหรือเปล่านะ ตอนนี้มันบอกว่าไฟถึง 100% แล้ว map จะใหญ่ขึ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวผมว่าผมจะวิ่งไปสำรวจ map ข้างนอกดูนะครับว่า map มันใหญ่ขึ้นจริงไหม หลังจากที่ผมได้เข้ามาในป่าสุดลึก เออนี่มันบ้านร้างเหรอเนี่ย เอ้ยหมามามันมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยผมเปิดกล่องก่อนดีกว่าดูขึ้นบนทึบหวังว่าในกล่องนี้จะมีของดีให้ผมนะครับโอ้นี่มันขวานเลยเนี่ยขวานดีด้วยโอ้โหของดีเลยเนี่ยเก็บก่อนเลยละกันงั้นในบ้านมีอะไรวะเนี่ย ในบ้านมีถ่านผมเป็นคนเอาถ่านเปิดประตูแป๊บไม่มีอะไรเลยตอนนี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมต้องออกจากบ้านหลังนี้เพื่อไปหาของบ้านหลังอื่นแล้วนะครับเฮ้ยเหมือนจะเช้าแล้วนะครับโอ้โหเพื่อนก็ตายด้วยช่างมันละกันมีดอกไม้อยู่เก็บดอกไม้ดีกว่า เฮ้ยมีกระสุน เก็บถ่านโอ้โหของตกเพียบ เหมือนข้างหน้าผมจะมีก้อนดินอยู่สักอย่างนึงด้วยครับขอดูแป๊บนึง เฮ้ยคืออะไรอะ มันเป็นรูปกล่องแล้วก็ชี้ไปทางนี้หรอผมคิดว่ามันน่าจะบอกว่ากล่องอยู่ไหนนะครับแต่ว่ามันตันทำไงดีวะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังไปไม่ได้นะครับน่าต้องรอเปิดแมปมากกว่านี้ก่อน ตรงนี้มีวิทยุด้วยเก็บเลยแล้วก็มีตังค์ด้วยหุยตังค์ทำอะไรได้วะ เฮ้ยตรงนี้ก็มีตังค์อีกอะเก็บก่อนมีถ่านด้วยนะครับแต่ผมไม่เอาละกันผมกลับแคมป์ก่อนดีกว่าตอนนี้ท้องผมเริ่มจะหิวแล้วนะครับผมน่าจะต้องหาอาหารก่อนเอาเป็นเนื้อกระต่ายก็ได้มานี่ไปไหนโอเคได้มา1ชิ้นแล้วผมคิดว่าผมควรจะกลับแคมป์เพื่อไปเติมอาหารก่อนนะครับไม่งั้นผมอาจจะแย่แน่ๆเลยเพราะหลอดอาหารผมใกล้จะหมดแล้วโหเหมือนที่แคมป์จะมีอาหารเพียบเลยนะครับใครเป็นคนเอามาให้เนี่ยงั้นผมขอกินหน่อยนะครับงำงำโหนี่ค่ะผมกินไปทั้ง3ชิ้นแล้วยังไม่พอเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมเอาไปย่างเพิ่มดีกว่านะครับไหนเอาไปย่างแป๊บฟึบฟึบฟึบโอเคเอาออกมาก่อนร้อนหูร้อน อร่อยตอนนี้เหมือนเพื่อนผมจะเสียชีวิตอีกแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน โอ้ยมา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 ทำไงดีวะเนี่ยชุบก็ชุบไม่ได้จังหวะนี้ไฟมันลุกต้องสู้แล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยแรงแรงแรงหนีไปไหนมานี่เรียบร้อยได้เนื้อหมาไปกินนะครับ เตรียมเปลี่ยนชื่อผมเป็นเอ็กต้าเชียงกงด้วยนะครับผมจะกินหมดเลยกินเนื้อเพื่อนด้วยนี่เอาไปกินกลับบ้านก่อน
ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่า เนื้อที่ผมกินอยู่เนี่ยเป็นเนื้อของเพื่อนผมนะฮะ
และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับทุกคน และสำหรับใครที่อยากเป็นคนพิเศษของช่อง Extra นะครับ สามารถมากดสมัคร Membership ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วคุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สุดเฟี้ยวฟ้าว หรือจะเป็นการเพิ่มเพื่อนในเกมกับผมนะครับ บอกเลยว่าอยู่ถาวรเลย แถมยังได้ร่วมเล่นเกมหรือว่าร่วมสนุกกับพวกผมด้วยนะครับ บอกเลยว่าโคตรจะมัน และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายกันเลยนะครับที่ผมไม่ได้บอก อย่าลืมมาสมัครกันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของที่ไม่จำเป็นไว้ที่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีคนรับแลกหนังกระต่ายหูได้ตั้ง3อย่างงั้นเดี๋ยวผมเลือกเป็นกระสอบดีดีกว่านะครับเพราะว่ากระเป๋าผมมันเก็บของได้น้อยเหลือเกินส่วนเพื่อนผมก็เอาไปย่างแล้วก็กินกันดีกว่านะครับ ไม่ได้นะครับทุกคนไม่ดีไม่ดีไม่ดีล่าสุดจะกินเนื้อเพื่อนอีกแล้วโอ้เหมือนข้างหน้าจะมีหอคอยอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปดูดีกว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่านี่คือหอคอยอะไรกันแน่แต่ว่ามันดูสูงผิดปกติเนี่ยขึ้นก็ยาก โอเคโอ้มีไฟฉายเพียบเลยอะแต่ว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าผมมีไฟฉายอยู่แล้วแต่ก็ยังโชคดีอยู่นะครับที่ยังมีเหรียญทองอยู่ถึงแม้ผมจะไม่รู้มันทำอะไรได้ก็ตามผมหวังว่าทางข้างหน้านี้จะมีของดีให้ผมสักอย่างนะเหมือนตอนกลางคืนกำลังจะมาแล้วนะครับข้างหน้ามีกล่องพอดีเลยผมเปิดกล่องก่อนละกันขอให้กล่องนี้ได้ของที่ใช้ประโยชน์ได้ที่เถอะอู้ได้ผ้าพันแผลมาถือว่าเป็นของที่จำเป็นในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผ้าพันแผลเนี่ยสามารถชุบเพื่อนได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนผมที่นอนสลบอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับผมสามารถวิ่งไปชุบได้เลยนะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาผ้าพันแผลเนี่ยไปชุบเพื่อนดีกว่าวิฟ้ามืดพอดีเลยแย่ละมืดละงั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านเร็วๆเลยดีกว่าหวังว่าจะมีตัวอะไรตามผมมานะเฮ้ยตกใจหมดหมาป่าบ้านี่งั้นเดี๋ยวผมรีบกลับบ้านเลยดีกว่าโอเคครับถึงบ้านสักทีงั้นเดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนเลยละกันตอนนี้เหมือนเพื่อนผมจะฟื้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าผมควรจะออกไปหาของเพิ่มนะครับถึงแม้จะดึกแล้วก็ตามผมเจอคนนั่นอีกแล้วไหนลองดูซิว่ามันจะมีกล่องอีกไหมมีกล่องนะครับเหมือนมันจะให้เราเดินไปทางนี้นะครับไหนผมลองดูแผนที่สิตอนนี้เหมือนบรรยากาศโคตรจะวังเวงเลยนะครับมีเด็กหัวเราะด้วยนะกลัวสุดๆเลย ตรงนี้มีถ่านนะครับเก็บถ่านก่อนโอเคเสียงมาจากไหนวะเนี่ยเปิดกล่องก่อนแล้วกันหวังว่ารอบนี้จะได้ของดีนะครับโอ้เหมือนผมจะได้หอกนะพอดีเลยผมกำลังหาอาวุธที่ใช้ในการล่าสัตว์พอดีเลยอ่ะงั้นเก็บเลยละกันเหมือนผมจะเจอหอคอยแห่งที่2แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูดีกว่าไหนดูซิว่ามีอะไรเฟียวๆมั่งโอ้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ไฟฉายบ้าบองั้นเดี๋ยวผมออกไปหาของที่อื่นต่อดีกว่านะครับแย่แล้วตอนนี้ผมหิวสุดๆไปเลยอู้ข้างล่างมีหมาป่าเยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวล่วงอุ้ยโดนกัดโดนกัดอุ้ยมันกัดเพียบเลยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโดนหมาป่าลุมกัดเหมือนข้างหน้าจะมีกระต๊อบนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนแล้วมีของอะไรมั่งมีหมาป่ามาเดี๋ยวไม่ใช่แค่หมาป่าตัวบ้าเลยเนี่ยเหมือนจะมีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งผมเห็นไม่ค่อยชัดนะครับแต่มันมีแค่2ตานะอุ้ยเช้าพอดีเลยโอ้โหรอแล้วอุ้ยหิวสุดๆไปเลยที่แค่มีอะไรกินมั่งเนี่ยมีเนื้อนะครับย่างก่อนชึบแต่ขอย่างเพิ่มก่อนนะครับอาหารไม่น่าพอกินเยอะเกินไป งำงำและในวันที่4นะครับผมก็ได้ไปสำรวจข้างนอกเหมือนตามเคยเลยแต่วันนี้เพิ่มเติมพิเศษมาหน่อยนะครับเพราะมีสาววิ่งตามผมมาด้วย <laughs> รู้สึกว่าฮอตขึ้นมาทันทีนี่ต้องโชว์เท่หน่อยโอ้ยร่วงกำลังจะโชว์เท่เลยจบแล้วจบเลยจบเจ้าไม่เล่าหรือไม่หรือหรือเล่าอะไรวะเนี่ยเลยเธอจริงเลยช่างมาละกันงั้นผมขึ้นไปเก็บของก่อนดีกว่ามีกล่องด้วยดูที่มีอะไรมั่งโอ้ได้หอกแต่ผมมีแล้วทำไงดี เอาไปให้สาวข้างล่างดีกว่า เก็บเลยครับนี่อันนี้เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปสิเฮ้ยถ้าเป็นงูนี่งูทิ่มตาแล้วนะฉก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 เลย นี่ด้านล่างเอาไป เฮ้ยกว่าจะเอาไปได้สักทีไปงั้นเราไปหาของอย่างอื่นต่อดีกว่านะครับงั้นก็โดดโลดโอ้ยขาไม่อยากได้ไงวะเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ได้เดินสำรวจแมปอีกสักรอบสักพักใหญ่เลยนะครับเหมือนผมจะเจอบ้านร้างอีกหลังนึงนะครับหวังว่าหลังนี้จะมีของให้ผมนะขออนุญาตเข้านะครับถึงแม้จะไม่อนุญาตก็ตามวิมีกล่องด้วยเปิดกล่องก่อนเลยนะครับ หุยได้ยาอีกแล้วหุยของดีเก็บไปก่อน อันนี้วิทยุเก่า อันนี้ล่ะอันนี้กลางคืนกำลังจะมาละแย่ละเก็บก้อนก่อน น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีกล่อง อันนี้เป็นหลังบ้านตอนนี้เหมือนฟ้าจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมกลับแคมป์ก่อนดีกว่า เฮ้ยผมได้ยินเสียงดาบอะเพื่อนน่าจะสู้กันอยู่ปะเดี๋ยวผมลองไปดูดีกว่าหวังว่าจะปลอดภัยกันนะครับทุกคนเฮ้ยกำลังโดนไล่อยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ผมมาช่วยแล้วพระเอกมาจนได้ก็ไปสิวะอุตส่าห์มาช่วยยืนนิ่งทำไมมานี่ไอ้กวางมานี่แกน่ะมานี่ไม่ไปไหนทั้งนั้นหยุดหยุดเลยหยุดอยู่ตรงนี้แหละหยุดเลย สวยมากอีกสักทีนึง อย่าเข้ามานะนี่มีไฟฉายผมคิดว่าเพื่อนน่าจะรอดแล้วนะครับมองหน้าแล้วนี่เดี๋ยวโดนพี่มีไฟฉายส่งพลังอย่ามาห้าวกับพี่เด็ดขาดเพราะพี่มีของแรงนะครับคิดจะสู้งั้นหรือสวยวิ่งหางจุดไปแล้ว <laughs> งั้นผมขอลากกระต่ายเพิ่มดีกว่านะครับหอกอยู่ไหนวะเนี่ยเช้าพอดีเลยเดี๋ยวไม่ใช่เช้าด้วยทำไมพื้นเป็นสีเขียวเฮ้ยเหมือนบนฟ้าจะมียาน UFO อยู่ด้วยนะครับแต่ช่างมันก่อนนะครับเพราะตอนนี้ผมหิวมากๆเลยขอย่างเนื้อก่อนนะครับหิวหิวเหลือเกิน เฮ้ยเสียงอะไรวะได้ยินเสียงใหญ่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 ใครพูดอะไรวะเฮ้ยไอตกอะ เสียงอะไรอะเฮ้ยตรงนั้นมียานอวกาศอะมานึงดูเหมือนจะมีสิ่งที่คล้ายยานอวกาศตกมาที่โลกนะครับเหมือนตอนนี้จะเป็นตอนเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมออกไปหาของข้างนอกเพิ่มดีกว่า หูได้เนื้อสเต็กด้วยเก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยเหมือนข้างหน้าผมจะเป็นถ้ำที่มีหมาป่าผมคิดว่าผมสามารถจัดการมันได้นะครับแต่ว่าข้างหน้านั้นอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีเนื้อตกเต็มเลยวะเนี่ยแต่ก็โชคดีนะครับของฟรีใครๆก็ชอบใช่ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวผมจะเก็บทั้งหมดเลยละกันไอเสียดายเก็บไม่หมดของเต็มของมันเยอะเหลือเกินทิ้งไว้ในถังขยะได้ไหมเนี่ยงั้นผมคิดว่าผมควรจะเดินเอาไปเก็บที่บ้านก่อนดีกว่างั้นเดี๋ยวผมเผาให้หมดเลยดีกว่าเผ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 าเนื้อเยอะเหลือเกินไหนขอลองชิมสักชิ้นสิ อร่อยชนเผ่าซาไกมาแล้วนี่คิดจะสู้หรือ <laughs> เปิดก่อนที่ปุดไงล่ะโอ้เหมือนข้างหน้าจะมีบ้านร้างอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนดีกว่าทุกคนช่วยผมด้วยผมโดนหมาป่าไล่เป็นฝูงเลยข้างหน้าก็มีอะไรวะเนี่ยเอ๊ะอันนี้คืออะไรอะสวนสัตว์เหรอ เฮ้ยใช่จริงด้วยเหมือนจะเป็นกรงหมีนะครับคนเลี้ยงมันก็จะยิงผมด้วยทำไงดีวะเนี่ยข้างหน้ามีกับดัก เสื้อ เรียบร้อยของดีคุณจะถูกโจมตีในคืนนี้กลับไปที่แคมป์ไฟของคุณเตือนกลางจอเลยงั้นผมกลับที่แคมป์ไฟก็ได้ เฮ้ยก่อนการผมจะกันหมาป่าตัวนี้ก่อนดีกว่านี่มีตัวเดียวด้วย เรียบร้อยเอ้ยได้กุญแจด้วยเก็บก่อนเลยแล้วกันเอ๊ะเหมือนข้างหลังผมจะมีแม่กุญแจอยู่นะไม่รู้ใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวขอลองดูก่อน ปึ๊บปึ๊บเจอแล้ว เก็บก่อน <laughs> ของรักของข้า ของรักของข้า โอ้เหมือนจะมืดพอดีเลยงั้นผมวางกุญแจไว้ตรงนี้ก่อนละกันมันเรืองแสงได้ด้วยอะกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณอะไรวะเนี่ยไอ้กลุ่มพวกนี้จะมาดีไหมเนี่ยไม่รู้แหละผมขอบทก่อนละกัน เฮ้ยมันมาแล้วมันไม่น่ามาดีแน่ๆมันถืออาวุธมาด้วยตีเลยตีเลยนี่มันมีขวานเหรอโอ้ยตีไม่ค่อยแรงนี่หว่ามาดิวะคิดจะวัดกับพี่เรียบร้อยนะครับเสร็จไป2เก็บก่อนเลยแล้วกัน เหมือนข้างหน้าจะมี2ตัวนะครับนี่เรียบร้อยได้แล้ว อุ้ยของ drop เพียบเลยมีสร้อยด้วยเก็บก่อนเลยแล้วกันเหมือนไอ้พวกเจ้าคนป่าพวกนี้จะเผาได้นะครับงั้นเดี๋ยวผมเอาไปเผาดีกว่า กลายเป็นคนป่าย่างเลยนะครับตอนนี้มีตัวนึงนี่หมดเกลี้ยงและในเช้าวันที่8นะครับผมก็จะไปเดินสำรวจข้างหน้าต่อแต่สิ่งที่ผมได้ค้นพบในวันนี้มันคือยานอวกาศที่มีรูปร่างคล้ายกับ UFO และยังมีสิ่งมีชีวิตที่นอนเกลื่อนอยู่เต็มยานเต็มไปหมดเลยซึ่งผมคาดว่ามันอาจจะเป็นเอเลี่ยนก็ได้นะครับผมจะเข้าไปในยานผมต้องทำไงวะเนี่ยมันไม่ยอมเปิดให้ผมเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ค้นพบกับยานที่คาดว่าน่าจะใช้ได้นะครับยานนี้มันมีไฟติดอยู่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าได้นะนี่ไงประตูเปิดด้วยเข้าไปดีกว่า เข้ามาแล้วแล้วไงต่อวะไหนดูที่ข้างในมีอะไรบ้าง มีป้ายเอเลี่ยนอุ้ยเอเลี่ยนเต็มเลยเดี๋ยว ทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยตีสักทีนึงก่อนผมว่าผมอาจจะต้องพยายามตีมันจากระยะไกลนะครับไม่งั้นผมอาจจะแย่แน่ๆเลย อุ้ยโดนโอ้ยเหลือครึ่งนึงแล้วทำไงดีวะไปสู้มันซึ่งหน้านี่แหละเฮ้ยเลือดโอ้ยเกือบไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยเกือบกลายเป็นผีเฝ้ายานไปแล้วไหมล่ะไหนดูซิว่ามีอะไรต่อมันบอกว่าทางเข้าประตูสำหรับกัปตันเท่านั้นหมายถึงอะไรวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเจ้าพวกเอเลี่ยนทั้งหมดก่อนดีกว่านะครับเก็บหมดเลยเก็บตัวนี้ด้วย เปิดไงวะอ้าวสแกนหน้าไหนดูซิว่าผมจะผ่านหรือไม่ เอาเฮ้ยไม่ได้ตัวแดงด้วยผมคิดว่าผมอาจจะต้องใช้เจ้าพวกนี้นะงั้นเอาตัวนี้แล้วกันน่าจะเป็นหัวหน้าที่สุดละหวังว่ามันจะผ่านนะ สวยเปิดสักทีเฮ้ยข้างหน้ามี2ตัวโหมีปืนด้วยผมมีแค่ขวานกับเลือดอันน้อยหนึ่งจะสู้เลยได้วะเนี่ยขึ้นดีกว่า ขึ้นมาแล้วเด็กที่หายตัวไปได้รับการช่วยเหลือแล้วตอนนี้เวลาจะเพิ่มขึ้นอีก4วันผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะช่วยเด็กได้แล้วนะครับคนหนึ่งตอนนี้งั้นแบบนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดเราช่วยเด็กได้เวลาในเกมก็จะเพิ่มขึ้นสินะโอเคเดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนนะครับตอนนี้หิวมากๆเลยอีกสักชิ้น2ชิ้นเหลือดีกว่าขาดนะครับเฮ้ยข้างหน้าทำอะไรกันวะน่ะเฮ้ยกวางนี่หว่าผมมาช่วยแล้ว นี่ส่องตาบอดนี่แน่จะกวางบ้านหนีไปเลยหนีไปเรียบร้อยนะครับหนีไปเรียบร้อยละวิ่งหางจุกตูดกันเลยทีเดียว หูเจอบ้านไม้ด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่ามีอะไรมั่งผมคิดว่าบ้านหลังนี้ผมน่าจะเข้ามาแล้วนะครับเพราะกล่องมันเปิดเรียบร้อยแล้วอ่ะมีถังเชื้อเพลิงเก็บก่อนดีกว่าเอ้าเพื่อนล้มเดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมชุบเองเอ้าต้องไปเกิดได้ยังไม่ได้ใช้ยาเลยใครมันชุบตัดหน้าไปวะเนี่ยอุตส่าห์วิ่งมาซะไกลเลยตอนนี้เหมือนเราจะช่วยเด็กมาได้แล้วนะครับคนนึงเหลืออีก3คนสินะเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้เหมือนผมจะเจอแท่นบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อน ได้เพชร1เม็ดนึกว่าจะได้อะไรดีๆได้ปืนมีกระสุนด้วยโหได้ปืนได้ใช้แล้ว ผมได้ปืนไรเฟิลมานะครับตอนนี้โอ้โหปืนอย่างยาวเลยเหมือนจะเริ่มมืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่าในที่สุดก็ถึงบ้านสักทีเผาอาหารก่อนดีกว่าเริ่มจะหิวแล้ว เผาตรงนี้เหมือนจะเป็นปราสาทอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่แน่ใจแต่มันใหญ่เบ้อเร่อมากเลยเด็กที่หายไปได้รับการช่วยเหลือแล้วในวันนี้และตอนนี้เวลาจะเพิ่มขึ้นเป็น5วันเหมือนเพื่อนผมจะช่วยเด็กได้แล้วนะครับ2คนตอนนี้เดี๋ยวผมวิ่งไปชุบคนที่ตายตรงนั้นดีกว่าพระเอกมาจนได้เอาเฮ้ยผมติดกับดักเฉยเลยใครมันวางกับดักไว้ตรงนี้วะเนี่ยเอ้ยกลางคืนกำลังจะมาแย่แล้วเจอวิกฤตเดี๋ยวผมรีบชุบเพื่อนก่อน เอาเพื่อนติดอยู่ในยานชุบไงวะเนี่ยแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ผมจะชุบเพื่อนไงวะเนี่ยเข้าไปก็เข้าไม่ได้หุยกลับบ้านกันดีกว่าตอนนี้เหมือนจะมืดแล้วนะครับทุกคนแย่ละตอนนี้เก็บเบอร์รี่กินก่อนหิว เฮ้ยมีกล่องเปิดกล่องได้ป่าวะเฮ้ยหมามาหมาสองฝั่งเลย แย่ละจุกก่อนซิกแซกเฮ้ยมีกระสุน เก็บกระสุนก่อน ผมมีปืนนะครับแต่ต้องเก็บกระสุนก่อนเฮ้ยหมา อุ้ยหมาเพียบเลยโอ้โหเกือบแล้ว เข้าบ้านได้ป่าวะ ไม่น่าได้หมาเยอะเกินกลับพี่แคมป์เดือ ฟืบหลบแบบซิกแซกอันนี้คือหิ่งห้อยใช่ไหม ทำอะไรได้วะ เฮ้ยหมาหายหมดละ ไอ้แครอทเก็บแครอทกินก่อนหิวมากตอนนี้ เอาเพื่อนตายอีกแล้วเอ็งก็ตายบ่อยเกินถือว่าโชคดีได้ในที่ผมมียาชุบเอ้ยหมามันมาโอ้โหเกือบแล้วเหมือนเพื่อนจะอยู่นอกแคมป์นะครับเดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนข้างนอกก็ได้ เอายามา ฟืบ เรียบร้อยส่วนเราก็ออกไปหาของเพิ่มดีกว่านะครับ ฟืบฟืบไฟมาถึง 100% แล้วแมปใหญ่ขึ้น เช้าพอดีด้วยโชคดีจริงๆเอ้าฝนนั้นตกอีกกำลังบอกเลยว่าโชคดีเฮ้ยเสียงมาจากไหนวะน่ะแมปขยายแล้วผมไปชุบเพื่อนดีกว่าพระเอกมารอบ2แล้วนี่ไงเจอเพื่อนละชุบก่อนนะครับอุ้ยฟ้าก็ผ่าผมไม่ได้ขี้โม้นะครับอย่าผ่าผมเลยเพื่อนตื่นเรียบร้อย ไหนมีอะไรมั่งเฮ้ยมีดาบเก็บก่อนเลย ดาบเลเซอร์ด้วยโอ้โหโคตรเท่อะฟิงอาฟิงอันนี้คืออะไรสร้างยาน UFO เก็บเลยละกันได้เหล็กโคตรเยอะเมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นเพื่อนเปิดกล่องกันเอ้ยหมามาจากไหนวะเนี่ย สักทีเรียบร้อยกลายเป็นเนื้อย่างไปซะ <laughs> ยาวอ่ะนั่นไงกล่องเปิดกล่องดีกว่าเอ้ยได้อะไรอะเหมือนจะเป็นบลูปินนะพิมพ์เขียวด้านการป้องกันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอากลับไปดูที่แคมป์ละกันเฮ้ยผมคิดว่าข้างหน้าผมน่าจะเห็นกล่องทองนะเดี๋ยวผมลองไปเปิดดูก่อนละกันโอ้โหได้บล็อก seed ได้เม็ดพืชนะครับโคตรเกลือเก็บก่อนละกันข้างหน้าผมเหมือนจะเป็นตึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะคุณจะถูกโจมตีคืนนี้กลับไปที่แคมป์ไฟของคุณงั้นเดี๋ยวผมขอเช็คของที่ตึกนี้ก่อนนะครับโอ้ยมันยิงผมยิงรู้ได้ไงวะโกยแล้วจ้า ถึงแคมป์สักทีว่าแต่ไหนคนโจมตีแคมป์ว่ะผมคิดว่าเพื่อนน่าจัดการหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมวางอันนี้ก่อนละกันอ๋อมันคือกับดักหมีกด E เก็บได้เปล่าอ๋อกด E คือการเปิดวางไว้ข้างหน้าแล้วกันนะกัน คนละจุด ผมคิดว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะหาไม้มาเพิ่มตรงวันเลย แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวผมทิ้งขยะก่อน ขยะเต็มตัวไปหมดเลย เก็บโอ้ยโดนหมากัดเดี๋ยวเก็บของอยู่โอ้ยโดนกัดอีก โคตรแรงถ้าผมโดนกัดอีก2รอบผมเละเลยเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ฟ้าน่าจะใกล้เริ่มมืดแล้วนะครับ เสียงตัวอะไรวะเฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวมาเร็วเหลือเกิน สองตามแม่งสองไม่โดน อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบโดนตีเกือบโดนตี ตีนั่นเนี่ยสองไฟทันเรียบร้อยอุ้ยหมาป่าก็มาหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้แล้วโดนไล่ช่วยด้วยครับโอ้ยไอ้บ้าไอหมาป่าตาแดงตีโคตรแรงอ่ะทุกคนเกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะผมคิดว่าแต่ผมตัดต้นนี้เสร็จเดี๋ยวผมพอดีกว่าต่อไปก็โกยจ้าหมาป่ามันไล่เฮ้ยหายไปแล้วใช่ไหมเอ้ยมันยังวิ่งไล่อยู่เอ้ยติดติด ต้องสู้แล้วในวันนี้เอ้ยนิดเดียวเอ้ยมันไม่ตายนิดเดียวเอง
2,000 years later.
หลังจากนั้นผมก็ได้นอนแห้งไปสักพักใหญ่เลยนะครับ สวยสวยทำไมผมหัวล้านวะอ๋อตัวละครไม่โหลดเมื่อกี้อยู่ดีๆก็กลายเป็นลุงหัวล้านเฉยเลยเหมือนเพื่อนผมจะตายในนี้คนนึงนะครับเดี๋ยววิ่งเข้าไปชุบดีกว่า ปราสาทยังใหญ่อ่ะเจอเพื่อนละเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนเฮ้ยยาเก็บยาก่อนเก็บยาชุบนะครับหูยาเต็มไปหมดเลยเฮ้ยมาดิวะ เจอละเจอตัวที่ทำลายเพื่อนผมแล้ว ก็มาดิวะนี่หมดเกลี้ยงแล้วนะครับก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมาเพิ่มโอ้โหเกือบมาจากไหนวะน่ามาไม่ไหวละต้องสู้ต้องสู้มีตัวนึงแล้วตัวสุดท้ายน่าจะหมดแล้วนะครับตอนนี้หวังว่าเจ้าพวกนี้จะหมดแล้วนะครับน่าจะไม่มาเพิ่มก็แย่ละมาดิวะ ดีอุ้ยเกือบไปแล้วกินอาหารเพิ่มก่อน หวังว่าเจ้าพวกนั้นจะหมดแล้วนะครับโอ้โหยังมีเพิ่มอีกก็มาดิวะ มาดิเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มีธนูน่าจะตีเบาโอ้ยไม่เบาไม่เบาโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงประตูเปิดเราน่าจะเคลียร์เสร็จแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมรอเพื่อนอีกคนก่อนเผื่อข้างบนมีอีกปะขึ้นไปดูกันดีกว่าเฮ้ยผมได้ยินเสียงหน้าไม้อ่ะมันน่าจะมีเพิ่มปะโอ้โหเพียบเลยเดี๋ยวผมเอาปืนสอยมันจากระยะไกลดีกว่า มา เป้ง อันนี้ผมเคลียร์หมดไปรอบนึงแล้วนะครับเฮ้ยมันมาเพิ่มอีก ยิงก่อน ยิงก่อน ยิงอีก โอ้ยมาเพิ่มเดี๋ยวเอาดาบสู้ก็ได้ฟึบฟึบ เรียบร้อยเฮ้ยมันมาเพิ่มอีกแล้วว้าวโกยก่อนโกยก่อนอุ้ยมันวิ่งตามมามันขึ้นได้โอ้ยเรียบร้อยตอนนี้ความหวังผมเหลือแค่เพื่อนเท่านั้นการมาเลยเพื่อนโอเคตอนนี้เพื่อนช่วยผมเลยนะครับมาผมพร้อมสู้ละผมขอเตรียมปืนก่อน เปี้ยงอุ้ยโดนยิงโอ้โหมันยิงสวนคืนอย่างแรงเลยเดี๋ยวผมแอบก่อนเติมเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ยเพื่อนตีให้แล้วสวย ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวชักกระสุนก่อน หมดเกลี้ยงพอดี ไปขึ้นไปชั้นต่อไปเลยดีกว่า ไป let's go ยิงแม่งเลยเฮ้ยเพื่อนตายอีกแล้วปล่อยไว้ก่อนละกันยิงแม่งยิงแม่งให้หมด เปียงเรียบร้อยหมดหรือเปล่า น่าจะหมดเลยไม่หมดดิวะเดี๋ยว ชักกระสุนก่อนยิง อุ้ยมาเยอะมากยิงผมจะถอยจากตรงนี้นะครับยิง หลบหลบซิกแซกยิงเรียบร้อยหมด หมดยังวะคุณกำลังหิวยิงแม่งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดาบ lightsaber ไปกิน เรียบร้อยน่าจะหมดแล้วนะใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วหรือเปล่าอ๋อมีตัวหนึ่งในปืนวะหาปืนก่อนนี่ไงยิงกระสุนหมด จัดการเลยเพื่อนสวย หมดแล้วหรือเปล่า หมดแล้วใช่ไหม เอ้ยยังไม่หมดมีอีก เยอะมาก มาดิวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งมาตรงหน้าเกือบแดก ยิง หลบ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 เบี้ยงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดหมดเกือบไปแล้วหวังว่ารอบนี้มันจะหมดแล้วนะหมดแล้วครับประตูเปิดแล้วเก็บของก่อน อุ้ยของเต็มเลยอะอะไรวะเนี่ยเก็บก่อนขยะ ตรงนี้เป็นเหมือนจะเป็นทางออกนะ อ๋อต้องกด E ออกโอเคงั้นของอะไรที่เก็บได้ผมก็จะเก็บให้หมดเลยนะครับผมหวังว่ากล่องนี้มีของดีนะเฮ้ยมีเสื้อเหล็กได้อยู่ดีกว่าเสื้อหนังเยอะเลยกล่องเพชรมีอะไรวะเนี่ยหวังว่าจะได้ของดีนะครับโอ้โหเพชรเต็มไปหมดเลยเก็บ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 ให้หมดแย่นะผมเริ่มหิวเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างดีกว่าอุ้ยทองเก็บก่อนเอ้ยออกทางนี้ได้นี่หว่าออกแป๊บโอ้ยหิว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 รีบออกไม่ทันแย่แล้วเพื่อนไปกันหมดเลยงั้นเดี๋ยวผมรอเพื่อนมาชุบดีกว่านะครับ
2,000 years later.
เย้ตอนนี้มีเพื่อนมารับผมแล้วนะครับถึงแคมป์สักทีโดนทิ้งอย่างกับกองขยะและประเด็นคือของเยอะด้วยไงเฮ้ยผมได้ยินเสียงรถมาอย่าไปดูมากเลยแต่ว่าไปไม่ได้ตอนนี้ตายอยู่
2,000 years later.
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เพื่อนเปิดกล่องได้ยาอุ้ยโคตรดวงดีอ่ะอู้หูผมจะได้ตื่นแล้ว จงตื่น เอาหุ้ยตื่นสักทีหิวมากๆเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนดีกว่าเหมือนข้างทางจะมีเบอร์รี่พอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บกินก่อน อันนี้คือพ่อค้ารถม้าเหรอเนี่ยผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างวะโว้โหของเยอะอยู่นะเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมซื้อประตูก่อนเลยละกันน่าจะสำคัญอยู่นะก็ต่อไปผมมีเงินอยู่135เหลืออยู่งั้นเอาเป็นเก้าอี้ละกันเก้าอี้แดง2อันเลย แล้วก็เป็นป้ายโอเคน่าจะพอแล้วตรงนี้เป็นถ้ำที่ผมไม่ได้เปิดนี่หว่าลองเข้าไปดูดีกว่าหวังว่าในนี้จะมีของดีให้ผมนะ โอเคไม่มีอะไร เฮ้ยมีกล่องนี่หว่าเพิ่งเห็น อุ้ยได้เพชร เป็น50อันพอดี น่าจะไม่มีอะไรละอุ้ยเพื่อนตาย แย่ละอุ้ยแคมป์ไฟก็ดับ ซวยแล้วทำไงดีวะเนี่ยผมว่าผมต้องรีบกลับไปเติมไฟที่บ้านละไม่งั้นแย่แน่ๆเลยกำลังจะมืดพอดีเลยผมยังไม่ได้เช็คสวนสัตว์เลยว่ามีอะไรมั่งเข้าไปดูดีกว่าผมหวังว่ามันจะมีของดีให้ผมนะอย่างเช่นยาหรือว่าอะไรปืนอะไรพวกเนี้ยหุ้ยนี่ไงผมเจอยาละแต่เหมือนตรงนี้จะมีพวกลัทธิอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมยิงพวกลัทธิก่อน ยิงหมาก่อนละกันเกะกะเหลือเกินอุ้ยกระสุนหมด แย่ละอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไงดีกระสุนหมด เอามีดไปฟันได้ไหมฟันระยะใกล้ๆ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยมันกัดถึงด้วยรีบตีก่อนรีบตีก่อน โอ้ยสวย เอาไงดีวะ อุ้ยตัวนี้ก็มาอีก เรียบร้อยแกเป็นหนังอุ้ยมีหนังหมาป่า drop หนังหมาป่าเนี่ยสามารถใช้ในการแลกของได้นะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย ผมจะเก็บไปด้วยดีกว่า ก็เหลือช่องว่างไว้หน่อยละกันของเต็มผมเริ่มหิวแล้วผมกินอาหารก่อนดีกว่าอุ้ยเนื้อดิบกินไม่ได้ดีกว่าโอ้โหกินไปเยอะเลยเลือดจะหมดละผมว่าผมกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนดีกว่านะครับอุ้ยมันบอกว่ากลางคืนกำลังจะมาถึงแล้วแย่ละฟ้ากำลังจะมืดไฟเข้มเราดับด้วยดีกว่าผมรีบกลับบ้านดีกว่า ผมต้องรีบกลับบ้านด่วนๆเลยอุ้ยหมาป่าไล่อุ้ยติดติดอ้อยติดโดนอ้อยตายโอ้โหโคตรสวยผมมองไม่เห็นกับดักนี่ผมต้องรอเพื่อนชุบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเพื่อนตายแย่ละสรุปเพื่อนที่พยายามมาชุบผมตายหมดเลยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์และกดคอมเมนต์มานะครับและสำหรับคนที่อยากเล่นเกมกับผมหรือว่าอยากพูดคุยกับผมอย่าลืมเข้า Discord มานะครับและสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย